อ้าว ร้านปิด เราอยู่ที่ร้าน สามสิบห้า Dry Aged Beef นะครับ เขาบอกว่าเป็นร้านสำหรับคนที่ชอบเนื้อโดยเฉพาะเลย ซึ่งจริงๆชอบเนื้อแต่ว่าไม่ได้สุดขนาดนั้น เดี๋ยวต้องลองดูว่าเป็นยังไง แต่รับรองว่าน่าจะอร่อยแน่นอน เพราะว่าตอนนี้หิวมาก เดี๋ยวไปลองดูข้างในเลยครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็มีสองชั้น ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ที่เขา dry เนื้อนะ อ่าโอเคครับ ก็คือว่าถ้าจะมาร้านนี้ต้องจองก่อนนะครับ ประมาณ ห้าร้อย บาทต่อคน และถ้าเกิดว่าทานเท่าไหร่ก็หักออกจากที่กินไป เมนูที่ร้านนะครับ ค่อนข้างมีหลายเมนูมาก นี่เป็น cold cut นะครับ platter เสิร์ฟกับชีสนะขนมปัง อันนี้คือมันบดนะครับ ที่ร้าน เหมือนโยเกิร์ตเลย ปริมาณค่อนข้างเยอะมากเลย แต่เราไม่รู้ว่าตรงไหนส่วนไหนเป็นส่วนไหนเรากินนี้ก่อน ขนมปังกระเทียมอร่อยมาก เป็นลองมันบดนะ มันดูเหลวนะ จริงแต่ว่ามันตักแบบตักอยู่อะ ตักอยู่นะ
เป็นยังไงบ้าง
อร่อย อร่อยชอบไปครับ เป็นเนื้อผัดซอสแจ่วนะ อืม โห ข้าวซอสแจ่วอร่อยมาก อืม อืม อร่อย อร่อยจริง ลองกินดู ข้าวผัดมันเนื้อครับ เนื่องจากข้าวเนื้อผัดซอสแจ่วอร่อยมากเลย ต้องเอาข้าวผัดมันเนื้อมาลองกินคู่ดูนะ ลองชิม เอาข้าวผัดมันเนื้อเปล่าๆก่อนนะอืม พูดไม่ถูกนะมันแบบเหมือนเหมือนเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่ว่าเป็นข้าวเงี้ยติดปากเงี้ยอร่อยไม่น่ามาทำไมคนมาที่นี่ต้องสั่งข้าวผัดมันเนื้อราคาไม่แพงด้วยอืมทีนี้เดี๋ยวลองกินคู่กับเนื้อผัดซอสแจ่วดูว่าเข้ากันไหม นี่เป็นแบบ combination ที่แบบ combination ที่ต้องสั่งคู่กันนะ อันเนี้ยกับอันเนี้ยมาถึงมายังไงต้องกิน ซึ่งสุดยอดมากเลย มีความ Main dish ของเรามาถึงแล้วนะครับ Rib eye เอ ไฟว์ งามมากดูครับดูเนื้อ นี่เราลองตรงไหนก่อนดีชิ้นนี้เลยชิ้นที่เขาเปิด อืม ครึ่งหนึ่งก่อนชิ้นหนึ่งจะใหญ่เกินไป กินเปล่าๆนะ ดี เยี่ยม อืม พอกินเนื้อแล้วแบบไม่ไหวจริงต้องสั่งเครื่องดื่มเพิ่มแต่ว่า จะเอ่อทานแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็ ขับรถไงเลยสั่ง กาแฟดำแทน ปึ๊บค่าเสียหายนะครับ โบคัสเนื้อผัดซอสแจ่วมันบด ข้าวผัดมันเนื้อริบอาย แล้วก็หัก หนึ่งพัน ที่เรา จองมานะครับ ก็คือจ่ายเพิ่มประมาณ พันเจ็ดร้อย อร่อยมาก แต่ถ้ามากินกับเพื่อนก็จะ คุ้มค่าและกินได้หลายเมนูมากขึ้นนะครับผม โอ้ มืด ยังไม่มืดเท่าไหร่เย็นแล้ว ปิดคลิปแล้วนะครับผม วันนี้อิ่มมากมากแล้วก็ จนมาก